มาเฉิดฉายในฐานะพรีเซนเตอร์แสดงว่างานรุมมากตอนนี้ฮอตฮอต
อ๋อ
ฮอต
ก็ดีแล้วนะครับ ดีแล้วนะมีอะไรให้เหนื่อยกันเพราะว่าช่วงโควิดนี่ เป็นช่วงที่หยุดนานเกินไปมากๆใช่ตอนนี้ก็ เราก็ทำหลาย ๆ อย่างไปด้วยในหลังจากช่วงโควิดครับก็คอนเสิร์ตใหญ่คอนเสิร์ตเดียวอัลบั้ม
อืม อืม
ซึ่งปีนี้ก็เดี๋ยวจะได้เจอกับ EP 03ด้วย
อืม
ซึ่งอัลบั้มนี้เราพูดได้ยังนะ
เลย
เราก็เหมือนพูดไปแล้วนะครับ
<laughs>
ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังทำอัลบั้มอยู่ด้วยแล้วก็
ยังไงคะอัลบั้ม
นี่
พฤษภา
อ่า
เหมือนเดี๋ยวน่าจะมีเพลงอะไรให้ฟังกันครับ
เอาจริงคิวนนท์ตอนนี้ยาวไปถึงปี
ปีไหนแล้วคะ
80แล้วไหมคะ
จริงๆมันคือทั้งปีนี้แล้ว
อ่า
แต่ว่าก็น่าจะมีแทรกได้ไหมฮะ
แทรกคิวได้ไหมคะ
ตัวผมเพราะว่าตัวผมก็รู้สึกสนุกอ่ะตัวผมไม่ได้รู้สึกว่าการทำงานเป็นเรื่องที่เหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
วันวันหนึ่งหนูวิ่งรอบได้กี่งานเรียกหนูเนาะ
ว้าหนูว่าผมเจอพี่แจ็คนะผม16 อ่ะ
โอ้ยอย่าพูดชื่อ
แล้วตอนนี้ผมเท่าไหร่แล้ว
เออ
อุ้ยขนลุกอยู่นะขนลุก
ผม
ว้าย
อยู่นะ
28 29แล้วนะ
อยู่ในทุกช่วงชีวิตของคุณ
เออ
ใช่อยู่ในทุกช่วงชีวิตของผมเลย
เอางี้ น้องนนท์งานวันหนึ่งรับได้กี่งานคะ
วันหนึ่งเหรอครับจริงๆก็จะรับไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วก็จะรับไม่ได้เยอะอย่างสมัยก่อนนี่
มาเถอะ
เขาดาว4งานน่ะ
เออ
ใช่ใช่แล้วจนมีพี่ในวงการเขาบอกว่าไม่รู้เลยเนี่ยว่าเขาไม่รับกันผมก็บอกว่าผมไม่รู้ไงว่าเขาไม่รับอ่ะ
เออ
ผมก็เลยรับไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราส่วนหนึ่งคือพอเรามีทีมด้วยมั้งครับ
อ่าฮะ
การวิ่งหรืออะไรแล้วก็พอมันมี standard ของงานที่มันต้องทำให้ได้
ค่ะ
มันต้อง require คนแล้วก็เวลา
อือหือ
แน่นอนว่าพอคนเราเยอะขึ้นการเดินทางมันเพิ่มทรัพยากรต่างๆแล้วก็โฟกัสไปที่กับการทำงานออกมาให้มีคุณภาพมากขึ้น
อือหืออืม
อย่างปีนี้ตั้งใจจะปล่อยเพลง
ปีนี้เหรอ จริงๆตั้งใจอยากปล่อยอัลบั้ม
อืม
ตัวผมนะตัวผมรู้สึกกับโปรเจกต์ของการได้ทำงานอัลบั้มแล้วก็ อย่างที่ผมพูดอัลบั้มได้เลยเหรอ
พูดเลยพูดเลยเนาะ
พูดได้แค่ไหนอ่ะ
นิดเดียว
มันคือท่านหลายๆคนได้เจอกับอัลบั้มแรกไปแล้วที่มีเบื้องหลังแบบ
ค่ะ
จอมยุทธในวงการดนตรีบ้านเรามากมายอะไรเงี้ยมีต่างประเทศมาด้วยครับ
อืม
ปีนี้นี่คือมาเยอะมากๆจนอยากกับงานกลุ่ม
เออ
แต่ก็รู้สึกได้ว่ามันเป็นศิลปินเดี่ยวมาแบบหลายปีอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าสนุกกับการได้ทำงานกลุ่ม
อืม
เหมือนมันไปสู่พื้นที่ใหม่ๆได้เยอะอะไรเงี้ยปีนี้ก็น่าจะมี color ที่ทุกคนได้มาสนุกกันเยอะนะครับยังไงก็ฝากพี่ๆศิลปินทุกท่านที่จะมาร่วมสนุกกับตัวอัลบั้มผม
แสดงว่าจะมีเซอร์ไพรส์แบบอะไรเยอะ
เพราะว่าความนนท์มันเพลงก็ทำมา48,000
เออ
ล้านเพลงแล้วอ่ะ
48,000 ล้านเพลงเลยเหรอ
ใช่แล้วแบบต่อไปมันจะต้องแบบ develop ยังไงโอ้มันจะขนาดไหน
เธอคือวิกิพีเดียหรือเปล่า ตัวผมเหรอจริงๆผมก็ไม่รู้นะว่ามันต้องขนาดไหนเพราะที่ผ่านมาก็ไม่ได้รู้สึกว่าทำเพลงเพื่อที่จะสนองในการที่จะโอเคมันจะฮิตหรืออะไรเงี้ยผมทำเพราะว่าเฮ้ยเพลงนี้มันดีผมทำเพราะว่าเฮ้ยเพลงนี้ผมชอบผมทำเพราะว่าเอ้ยเรื่องนี้ผมอยากเล่าอยากแชร์อะไรเงี้ย
อืม อืม
มันเกิดจากสิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้เกิดจากกลไกของการที่ปล่อยเพลงนี้ครับแล้วมันจะดังครับมันไม่ใช่ ผมอันนี้ต้องอาจจะต้องแยกกันก่อนแล้วก็ผมว่าส่วนหนึ่งที่อยู่มาได้เป็น10 ปีเพราะว่าเราพยายามเสิร์ฟสิ่งที่ดีมาก่อนสิ่งที่จะเป็นที่นิยมอย่างเงี้ยอยู่ตลอด
แต่ว่าทุกเพลงดังหมดเลยนะเพลงจำต้นอะไรมันกลายเป็นไวรัลตลอดเลย
ใช่ใช่ใช่จำนวนนี้ตลกมากเราเพิ่งได้รางวัลแบบ Song of the Year อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ
ค่ะอืม
ใช่เฮ้ยอันนี้ผมโม้ได้ใช่ไหมเพิ่งได้ไปรางวัลนะครับแล้วก็
เออ
บอกเลยค่ะ
เป็น ไอเดียที่ตลกอะไรเงี้ยคือเอาคำแรกของนามสกุลผมจำเริญอย่างเงี้ย แล้วก็คำว่าธนนท์ก็คือเอาคำว่านนท์มามันได้คำว่าจำนนคือพี่แอมก็เนาะก็เก่งอ่ะเก่งอะไรเงี้ยเอาชื่อที่มันเราคุยกันตลกตลกอ่ะมารวมเป็นเพลงแล้วมันก็
อืม อืม
ฮิตขึ้นมาจริงๆได้รางวัลกันจริงๆ
อืม
จากการที่คุยกันขำๆเฉยๆ
ตอนนี้ก็ต้องจำนนจำนน
จำนนมุกที่พี่แอมอยากให้เล่นที่สุดก่อนเล่นเพลงนี้ก็คือขึ้นมาแล้วก็บอกว่าสวัสดีครับจำนนได้ไหมครับ
เออ
แล้วผมก็ ซึ่งผมก็ยังไม่กล้าเล่นเพราะผมก็รู้สึกว่ามันจะฝืดแน่ๆ แต่ว่าก็
ลองดู
แต่ปกตินนท์ก็เล่นมุกกับแฟนคลับ
ใช่
อยู่ตลอด
เออ
ผมว่ามีแต่คนตลกตลกมาดูผมอ่ะ คือหลายๆคนอาจจะเข้าใจผมตลกอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆผมว่าคนดูอ่ะตลก
เออ
คนดูอ่ะตลกนะสำหรับผมคือ
จริงไหมจริงไหมที่เขาว่าศิลปินกับแฟนคลับจะเหมือนกัน
เหมือนกันช็อตเหมือนกันช็อต feel
แต่เราชอบช็อตแฟนคลับไง
เอาจริงผมก็ยังไม่ค่อยชอบตัวเองนะผมก็ไม่ได้อยากให้ ใครเหมือนผมนะในที่นี้คือไม่ได้ห่วงอะไรหรอกแต่รู้ว่า
เออ
ตัวเองก็มีความประหลาดประหลาดแปลกๆที่เราชอบบ้างไม่ชอบบ้างแม่เรายังชอบเราบ้างไม่ชอบเราบ้างเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้เป็นคนมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วตั้งแต่วันแรกที่เริ่มทำงานสายนี้
เออ เออ อืม อืม
แต่ว่าโดยรวมก็รู้สึกว่ามีพวกเขาแล้วมันดีอ่ะคือมีพวกเขาแล้วมันก็ไม่เหงาเลยอะไรอย่างเงี้ยการ
เออ
เราเล่นเพลงโต๊ะริมมาเป็นร้อยเป็นพันรอบมันก็ไม่เหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
เขาร้องทุกครั้งมันก็จะเพี้ยนไม่ซ้ำกันอ่ะ
เพียงไม่ซ้ำกัน
เออ
มีโน้ตใหม่ๆโน้ตแจ๊สแจ๊สแบบเด็กดนตรีน่างงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ก็ผมถือว่าเราเดินทางกันมายาวนานมากครับ
อืม
ก็อย่างที่เมื่อกี้เราเล่าไปก็คืออย่างน้องคนนึงล่าสุดผมเพิ่งทำงาน fansign อะไรเงี้ยแล้วก็ได้คุยกับแฟนคลับมากขึ้นเพราะว่าตั้งแต่เราเริ่มทำคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าจำนวนมันมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
จำนวนของทุกๆคน
อืม
มากขึ้นแล้วเราก็อาจจะไม่ได้เข้าไปทั่วถึงได้มากกว่าเมื่อก่อนผม
อืม
เลยชอบการทำ fansign เพราะว่า มันได้คุยกับทุกคนแล้วก็ได้เห็นว่าจากน้องม.2 ที่วิ่งตามเราอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้คือแต่งงานแล้วนะเรียนจบแล้วนะกำลังจะมีน้องแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม อืม
มันเร็วมากอ่ะมันเร็วมากแต่ว่าผมก็รู้สึกว่ามันเร็วมากเพราะว่านั่นแปลว่าเรามีความสุขกับทุกช่วงขณะที่เราได้ร่วมเดินทางไปกับพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
ไม่ต้องกังวลอะไร
แต่กลุ่มแฟนคลับนนท์ไม่ใช่มีแค่แบบอย่างนี้นะหมายถึงว่าเด็กแบบ5 ขวบ
ใช่
กว้างมาก
อะไรอย่างเงี้ยเออ
เรามีวิธีการสื่อสารกับ
เรนจ์กว้างมาก
เออ
น้องๆ Gen Z ยังไงบ้าง Gen Z ยังไงบ้าง
ผมไม่เคยเชื่อเลยว่าผมสื่อสารกับใครได้
คุยกับน้องยังไง
อันนี้ต้องแยกก่อนคือคนเข้าใจว่าผมเป็นคน
โอ้ย เออ
สื่อสารได้สื่อสารดี
เออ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 
ผมไม่เคยมั่นใจในการสื่อสารของผมเลย
เออ
แล้วถ้าน้องๆมาคิดพี่นนท์พี่นนท์จะบอกว่าไงคะ
เออ
ก็ไม่ตอบอะไรอ่ะ เพราะว่าไปตอบอะไรบางทีเด็กกลัว
เออ
ใช่เด็ก
เออ
ตัวเล็กอย่างเงี้ยเคยมีน้องนึงเอา ลูกตัวเองมาแล้วมีลูกแล้ว
อืม อ่าอ่า
แล้วก็ ลูกตัวเล็กมากเหมือนเม็ดถั่วเล็กๆอ่ะ
ตัว
เล็กๆ
เออ
ตัวเล็กไปลูก
ใช่ เริ่มคือยังเดินไม่ได้เพิ่งเริ่มแบบยืนได้อ่ะ
อ่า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 
แล้วก็ถือให้เราดูอย่างเงี้ย
เออ
เจอแบบบังเอิญเนี่ยครับเจอข้างนอก
ให้ลูกซึมซับเลย
เราก็อยาก ก็ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองประมาณนึงว่า เอ้ยเราน่าจะคุยกับคนได้ น่าจะคุยกับเด็กได้
เออ
แต่ลืมไปว่าเด็กอ่ะเขาไม่ได้จะคุยอะไรกับเราแต่ว่าเขามองเรื่องไซซิ่งตัวก่อนซึ่งจากมุมเด็กที่สูงไม่ถึงหัวเข่าเราอ่ะ
เออเออเออ
แล้วเขามองขึ้นมาผมว่ามุมมองนั้นมันคือยักษ์แน่ๆแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือร้องไห้ตลอดบทสนทนา
เออ เออภาพจำละ
แต่ผมว่ามันก็ดีผมว่ามันไม่ใช่แค่แฟนที่ happy เวลาที่เห็นเราเติบโตอ่ะเราก็ happy ที่เห็นพวกเขาเติบโตไปได้ด้วยดีใน
อืม ก็เห็นอ่า อือหือ
การใช้ชีวิตของพวกเขา
อืม อืมคน
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ Ocean Life ไทยสนุกนะครับ
เออ
ได้ค่ะ
เต็มที่กับชีวิตโดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรมาก
อืม เออค่ะ
และอย่างล่าสุดที่ไฮโดรลิกในคอนเสิร์ตอ่ะขึ้นมาปุ๊บลงไปเลยอันนั้นมุกไหม
ไฮโดรลิก
มุก
เออเออเออ
แต่คนก็แชร์
ก็ตั้งใจเลยอยากให้พี่ๆเล่นอย่างนั้นเพราะว่า
อ๋อ
ไม่ได้คือเราเตรียมมาแล้วใช่ไหม
เอาจริงๆเอาดีๆ
คือมันเป็นคือ ผมว่าไงคือจริงเป็นมุกที่ผมอยากเล่นกับศิลปิน
อ๋อ
อ่า
ที่มาเป็น guest คอนเสิร์ตผมอะ
เออ
บ่อย
เออ
เออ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 
มากแต่ทุกคนก็จะ ห่วง look ตัวเองกัน
อ่า
แต่ผมไม่ซีเรียส
เลยจัดเออ
เออ
ผมรู้สึกว่ามันบางทีคิวที่ผิดมันคือจังหวะที่ถูกอะ
เออ
ผมรู้สึกว่าใช่ก็หลายๆคนเข้าใจว่ามันจริงครับ
เออเออ
มันไม่จริงนะครับมันถูกเซตไว้แล้วถ้าดู
เออตั้งใจ
อ๋อ
ฟอนต์ก็จะมีแบบว่าโน้นโน้นแล้วก็
ตั้งใจ
will be back
เออ
เออ
มันไม่มีใครแบบทำฟอนต์เร็วขนาดนั้นครับ
อ่า
เออ
ซึ่งมันก็มีการเตรียมการไม่ต้องตกใจทีมงานทุกคนมืออาชีพนะครับ
เออ
แต่ก็ได้ผลไงเป็นไวรัลอยู่
มืออาชีพ ได้ผลก็ทุกคนก็ดูเราไม่ค่อยมืออาชีพเลย ไม่แต่จริงๆคือมันก็เคยมีเหตุการณ์แบบนี้แหละใช่ไหมเหมือนตอนนั้นก็ไปแทนตันไฟตันอะไร
อ่า
อ่าอ่าอ่า
เงี้ยไปแทนบิลกินให้พี่โอ๊ตพี่ป๊อปอะไรเงี้ย
อืม เออ
ก็เป็นผมน่าจะเป็นศิลปินคนเดียวในบ้านเราที่ ขึ้น Impact โดยมีเวลาเตรียมตัวไม่ถึง 24 ชั่วโมงอ่ะคือโทรเที่ยงคืนแล้วก็บ่ายอีกวันหนึ่งผมขึ้นแล้ว 13 ชั่วโมง
ไปเลย เออ
โดยที่คนอื่นเขาซ้อมกันเป็นเดือนๆอะไรเงี้ยผมขึ้นไปถึงแล้วก็เล่นอะไรดีเอาเล่นเพลงผมก็ได้ครับ
อ่า เออ
แล้วก็ทุกคนก็อันนี้ก็ต้องให้ความดีความชอบกับคนดูด้วยเขา welcome เรานะเขาเข้าใจว่า
อืม
กินป่วยหรืออะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งตรงก็รู้สึกสนุกอะตลอดการทำงานมันมีเรื่องตลกแบบเนี้ยเกิดขึ้นตลอดอะแล้วก็รู้สึกว่าอยากตลกแบบเสียสติอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆในวงการ
อืม
ใช่ใช่
วันเกิด
เออ
moment
เออ
ครับ
รู้สึกไงแบบ
เป็น
เป็น
ลืม
ไงบ้าง
29 ปี
เลยว่าวันเกิดคืออะไรเพราะว่าในหัวมีแต่ fansign เลย หนักหน่วงครับหนักหน่วงแล้วหลักๆวันเกิดผมปีนี้คือปวดหลังสุดๆเพราะว่า
ตามวัยเหรอคะ
แบกเหรอ
ไม่ใช่เรื่องตามวัยเพราะเรามี
เออ
fansign เราเซ็นอัลบั้มใช่ไหมครับ
อ่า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 นั่งนาน
คืออัลบั้มปล่อยมาปีกว่าและปีกว่า2 ปีแล้วแล้วก็ไม่ได้นึกเพราะไม่เคยมีอัลบั้มเป็นของตัวเองเป็นอัลบั้มแรกซึ่งการมีอัลบั้มมันยากมากสำหรับศิลปินบ้านเราอะไรเงี้ย
ค่ะ
พอมีอัลบั้มก็ไม่ได้นึกว่ามีอัลบั้มแล้วต้องทำยังไงต่ออ๋อต้องเซ็นว่ะ
อ่า อืม
ก็เลยพอต้องเซ็นเราก็อิงจาก จากที่จำนวนที่เราขายออกไป
ค่ะ
ก็1,200เซ็นเท่าไหร่
1,200อ่ะ
นี่คือน้อยมากแล้วครับ
เออ
น้อยมากแล้วที่ขายไปก็คือ 1,100
อ่า
กว่า ซึ่งก็หลักการเดิมก็โดนท้วงติงจากศิลปินที่มีอัลบั้มมาแล้วมากมาย
ค่ะ
ว่าพี่เซ็นไปได้ยังไง
เออ
พันกว่าอัลบั้มพี่ไม่รู้เหรอเขาไม่ทำกัน ผมก็จะตอบเหมือนเดิมว่า
<laughs>
ผมไม่รู้ ว่าเขาไม่ทำกัน
เออ
ใช่แต่มันเป็นเหมือนน่าจะเป็นพฤติกรรมของดาราเกาหลีมาก่อนนะสิ่งนี้ใช่ไหม
อ่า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 
เป็นสิ่งที่เวลาศิลปินต่างประเทศเข้ามาเขามีจัดงานไซน์
อ่า อ่า
ก็อยากจะลองทำบ้าง แต่หลักๆไม่มีอะไรหรอก หาเรื่องคุย
อ่า
หาเรื่องเจอหาเรื่องคุยเพราะว่าทุกวันนี้มัน พอเราโตขึ้นอะไรเงี้ยหน้าที่การงานมันเติบโตขึ้นนะเรามีทีมงานมากขึ้น แล้วก็มีระบบการทำงานที่มันจะต้องเป๊ะมากขึ้นนั่นคือความคาดหวังของ
อืม
ลูกค้าทุกท่านที่เราได้ร่วมทำงานด้วยมันก็เลยอาจจะได้คุยกันน้อยลงแต่ผมก็เชื่อมั่นในตัวพวกเขาไม่เคยแบบไม่เคยดับอะไรกับพวกเขาอ่ะเพราะนั้นพอมีโอกาสไหนที่ทำแล้วได้คุยกับพวกเขาเลยตื่นเต้นอะไรเงี้ย
อืม อืม
จากที่ปวดหลังเรารู้สึกว่าเอ้ยอายุฉันมากขึ้นแล้วเหรอหรือมีรู้สึกไหมมีฉุกคิดไหม
อ๋อเรื่องอายุเหรอจริงๆปวดหลังผมปวดตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว เพราะว่าผมปวดตั้งแต่ก้มซิงค์ล้างหน้าบ้านเพื่อนมั้ง นั่นคือครั้งแรกแบบ
อะไรครับเนี่ย
10 กว่าคือบ้านเราอ่ะเราก้ม95บ้าน
อ่า
เออ
เพื่อนอ่ะก้ม
อ๋
90 องศาแบบ
อ่า
อก้มเยอะ
ตั้งฉาก
อ่าอ่า
เกิน
ก้มเพราะเพื่อนผมตัวเล็กหมดเลยบ้านเพื่อนผมเนี่ย
อ่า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  อ่า
ก็เพื่อนตัวเท่าสูงกว่าศอกเราหน่อยเดียวพี่มัน
เออ
ใช่ไหมแต่ว่านั่นคือครั้งแรกๆที่เราปวดหลังอยู่แล้วไม่ได้เกี่ยวกับ เรื่องแบบแก่หรืออะไรหรอก
เออ เออ
เออ
นะ
เรือหลังหนักเหมือนกัน
เออเออ
29นี่แก่แล้วเหรอ
ไม่แก่
ยัง
ไม่แก
ค่ะ
ยังถามเฉยๆยัง
จริงเห่รอ
ยัง
เออ
ใช่เพราะว่าไม่งั้นผมจะถามอายุพี่ๆเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ พอ
มีซื้อของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมว่าเฮ้ยปีนี้ได้รางวัลอะไรให้รางวัลตัวเองอ่ะ
เออ
เพราะผมไม่ซื้อของขวัญให้ตัวเองในวันเกิด
เออ
ไม่มีมานานแล้วนะเพราะว่าไม่ได้
อ่า
อยากได้อะไรอ่ะ
อืมมีครบแล้ว
ใช่ใช่เคย
อืม
แบบ เคยพยายามลองใช้ชีวิตเหมือนรวยอยู่ช่วงนึงนะ พยายามแบบ เฮ้ยเรา การที่เป็นนนทนนท์นี่มันต้องช้อปปิ้งยังไง
อ่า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 
เออ
ท้ายสุดก็ไปเดินซื้อไก่ป๊อปข้าวยำอะไรอย่างเงี้ย ข้างหน้า
ก็มีความสุขแล้ว
เออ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 
แต่ว่าถ้าผมรู้สึกผมสมบูรณ์ได้ด้วยคนในบ้าน
อ่า อืมอืม
เออ
ถ้าพูดกันตรงๆเลยผมไม่ใช่เด็กที่เกิดมาแล้วผมรู้สึกผมอยากได้นั่นอยากได้นี่
อืม อ่า
ผมแค่รู้สึกว่าผมอยากทำสิ่งนี้และถ้าผมได้มานั่นคือแปลว่าผมสมควรที่จะได้มัน
อืม
นั่นคือเท่านั้น
อืม
เลยไม่มีของขวัญอะไรก็
เออ
เออ
พ่อแม่ยังอยู่ผมก็โอเคใช่ไหมเรายังมีบ้านให้กลับไป
อืม อ่า
เรายังมีเตียงให้นอนสบายเป็นเตียงไฟฟ้าแบบเลื่อนปรับได้เผื่อวันหนึ่งเราแบบ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยผม
<chuckles>
ใช้เล่นเกมนะ
อ่าอ่า
ที่ไฟฟ้านะ
ใช่เป็นเตียง
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
แบบผู้สูงอายุอ่ะ
อ่า
อ๋อ
ผมใช้เตียงนั้นนะ
ไอ้ดี
อ่า
เพื่
เออเออเออ
อที่ จะเด้งตัวขึ้นมาเล่นเกมได้เลยหรือว่าถ้าวันหนึ่งแบบพ่อกับแม่ก้มแล้วดอก
อ่า เออ
เราก็
เออใช้
สับเปลี่ยน
เอาไปใช้ได้
เลย
ได้สับเปลี่ยน
เลยอ่ะ
อ่า
ได้
เออเออเออ
ผมมีถึง 2ตัวด้วยกันครับ
เออ
2ตัวด้วยกัน
แล้วเราตั้งเป้าชีวิตยังไงว่าปีนี้อยากได้แบบว่าอยากทำสิ่งเนี้ยให้เสร็จสำเร็จ
ปีนี้เหรอปีนี้สิ่งที่ผมตั้งใจตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้ทำมันที่สุดคือ
จ้า
EP 02 ถ้าความกังวลสุดคือคอนเสิร์ตเดี่ยว
อือหือ
EP 02 เพราะว่า
อืมอืมอืม
ถ้าไปถามเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆเพิ่งเริ่มทำคอนเสิร์ตแรกกัน
อ่า
แล้วเราก็ทำอันจะอันที่3แล้ว
อันนี้ขิงหรือไง
ก็ขิงได้ก็ขิงหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยมีเรื่องจะขิงคนอื่นเท่าไหร่
อ่าเออเอ
เออ
แต่ส่วนหนึ่งคือการที่เราได้ทำงานเร็วกับเพื่อนๆแหละครับเราทำงานกันมาตั้งแต่10กว่า
อ อ่า อืมอืม อ่า
เพื่อนๆเขาอาจจะแบบ19เขาเพิ่งได้เดบิวต์20เขาเพิ่งแบบเริ่มปล่อยเพลงแรกเนี่ยก็เป็นธรรมดา
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันก็มีความ ตั้งใจหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยที่เราอยากจะลองทำมันด้านเทคนิคด้านอะไรต่างๆแต่ว่าไม่อยากให้ทุกคนแบบไปคาดหวังว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะเพราะว่าทุกปีทุกปีคือการที่ผมทำอะไรที่ผมอยากจะทำแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะสนุกด้วยกันได้
อืม อืม อ่าอ่าอ่า อืม
อะไรอย่างเงี้ยแต่แปลกมากเพราะว่า
อืม ยังไง
เหมือนทำงานมาก่อนเพื่อนอะแล้วแปลกๆ
เพื่อนไหม
<laughs>
เราก็มีเพื่อนได้
งาน fansign อย่างเงี้ยครับ
เออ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 
fansign เพื่อนๆเขาจัดครั้งแรกเพราะเขาเพิ่งเริ่มเป็นศิลปินกันใช่ไหมครับทุกคนก็จะมาบอกว่าติดตามนะคะขอบคุณนะคะอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ใช่ไงผมมันคือแบบ
ค่ะ อ่า เขาพูดว่า
เปิดรูปมาจำได้ไหมหนูที่เคยวิ่งตามรถพี่
เออ
อ๋อเล่าประวัติเหรอ
ตอนนี้
เป็นอย่างนั้นเออเออ
หนูจบหมอแล้วนะหนูจบวิทยาศาสตร์การกีฬาสักพักก็เดินมาแบบว่าเนี่ยอย่างล่าสุดเอาเหรียญซีเกมมาให้อะไรเงี้ย
เออ เออ เออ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 
คือ มันไม่เหมือนที่เพื่อนๆเขาทำอ่ะ
คิดไว้
เนี่ยผมก็เลยบอกว่าคนดูผมมันตลกไม่ใช่ผมตลกอย่างเดียวหรอก
เออ
เออ
เออ เออ
ก็แต่ก็ดีใจครับแล้วก็ผมว่าเป็นเกียรติแหละกับการได้เติบโตไปกับพวกเขาอ่ะมันจะมีสักกี่ศิลปิน
อืม อืม
อืม
ในยุค digital download ที่ได้ทำงานมาเป็น10 ปีอ่ะใช่ digital download เร็วมาก
ค่ะ เออใช
เออ
่
ก็คือ
Contemporary ร่วมสมัย
ทุกคนมากันเร็วมากถาม
เออ
พี่
เออ
แจ็คได้
เออ
แสดงว่าแฟนๆนั้นจบ6 โมงเช้า
ฮะ
จบ6 โมงเช้าตั้งแต่
fansign นั้นตกวันละ7ชั่วโมงครับ2วันติด
อืม
ผมนั่งและเซ็นและพูดอยู่งั้นนะ 7ชั่วโมงแล้วก็
ค่ะ เออ
หั่นครึ่งวันละประมาณ500กว่า
โอ
อืม
เออ้
500กว่า
อืม
2วันนั้นเป็นวันที่ ผมเหนื่อยกว่าทำคอนเสิร์ตเดี่ยว ทุกอันรวมกัน
แต่ว่าได้เจอแฟนคลับนะ
เออ
คุ้มคุ้ม
เหนื่อยเพราะคุยเยอะใช่ไหม
ใช่เป็นจุดที่ไม่กังวลเรื่องว่าปวดหลังแต่ไปกังวลเรื่องแบบเป็นอัมพฤกษ์อ่ะ
เออ
เพราะมันล้ามาก
เพราะอยู่ท่าเดิมไม่ได้โอ้
คือคนเราไม่ได้ถูกดีไซน์มากับการ
ย อ่า
นั่งสวัสดีครับเป็นยังไงครับอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ไม่เป็นไรเรามีไทยสมุทรโอเชียนไลฟ์
ถูกต้อง
งานก็ไม่ต้องกังวล
ใช
เออ
่
ก็ไม่ต้องกังวล
เอออ่ะ
นี่ดีวันนี้ไม่ได้นั่งวีลแชร์มาร้องเพลง แต่แข็งแรงดีครับไม่ต้องกังวลนะครับอันนี้บ่น
โอเค
แต่
เล่นๆ
เออ
วันนี้แบกอกเนาะแบกอกอ่ะ
เออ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 ยังไง
เอาเป็นธรรมดาครับ
อ่า
นี่
ตอนแรกไม่เห็นหรอกแต่พอ
เออเออ เออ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 
เป็นธรรมดาครับ
เออเออ
เฮ้ย
นี่
เออเออ
สวัสดีครับ
เหมือนเป็น signature เราไปแล้ว
เออ
อ๋อเหรอครับโอ้
แฟนๆบอกว่าจะมันต้องมาดูเรา
ต้องมีความ เซ็กซี่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลย
ยังไง
จริง ๆ คือถ้าใส่สูงมากแล้วมันอาจจะทำให้เราแบบหน้ากลมหรือเปล่ามันเป็นเรื่องแบบไปถามผู้มีความรู้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเออเออ อ่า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 เดี๋ยวขอดูลึกหน่อย
แต่มัน พออย่างนี้มันไม่ได้ดูหน้าแล้วเนี่ย
ให้ใส่เสื้อที่มันโปร่งหน่อย
อ่า
ใช่
เออ
คือแฟนคลับไม่ห่วงโชว์ได้
ไม่ผมว่าก็ร่างกายผมนะ ใช่ผมก็วันนี้ผมมั่นใจผมก็โชว์ไปเหอะวันไหนผมไม่มั่นใจผมก็ไม่โชว์
เออ เออเออ อ่า
ผมก็ ดูตามงานแล้วกันว่ามัน formal casual ขนาดไหน
อ่าอืม
ขอบคุณนะคะ
อ่ะโอเค
ขอบคุณนะจะจบ